สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเช้าวันใหม่นะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันพระพี่น้อง มาทำบุญ อยู่วัดป่าบ้านขะงัวพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆเงินไหลนองทองไหลมานะพี่น้องเนาะ เฮ็ด สะสมเสบียงบุญไปเรื่อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กำลัง จัดแต่ง อั่น ภัตตาหารนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในศาลาพี่น้อง ถวายพระคุณเจ้าเพิ่นเนาะ
ที่รักวัดกับแม่แม่สิเป้าอยู่
ภัตตาหาร
ให้เฮาไป ยินบ่
ถวายภัตตาหารให้พระคุณเจ้าเพิ่นเด้อพี่น้อง
โทรมาอยากให้เฮาไป ก็เลยว่ามันยากวันที่เก้ามันก็ยากคักก็ว่าจั่งซี้
ครับ
อือ เอา
วัด
ก็
บ้านคะงัววัดป่า
ยกศาลายกกุฏินั่นเด้ เห็นบ่ อือ มันว่าบ่อยากไปก็ไปได้ว่าซั่นโทรไปบอกมัน ยกกุฏิศาลา อุ้ยหาวอุ้ยหาว
เอ้าอ้าปากแล้ว อืม อ้าปากล่ะ
คือจะเศร้าแล้ว
เหรียญนี้ทั้งเหรียญไม่ใช่ไหม แม่สิได้หยังไปพอแล้วเนี่ย
หึ
แม่สิได้หยังไป
บ่บ่บ่
จักปีแล้ว สี่ปี
สองปี
สามปี โอ้พี่บุเกียกับท้ายมันกระหลดแม่ เอาหนังตาเต้นนะ แล้วก็มีสุดยังไงก็ยายไพ่ ยายไพ่จะอยู่ทางหลังไม่เล่า
สวัสดีปีใหม่คือเก่านะพี่น้องเนาะ
จ้า
สวัสดีปีใหม่
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
สาธุนำกัน วันพระสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไป
ได้ตีเลย มาใช้หน่อยตีที่เขาเห็นไหม เห็นมั้ย
หาท่านแก่ง
ขึ้นนอนเดียวทั้งเส้น
<laughs>